มา
ไปพี่ไปเปิดในน้ำมาเชื่อผม
โอ้แน่ใจ พี่ว่าจะอยากจะได้
ใช่พี่
น้ำพุปาฏิหาริย์ได้นะ
น้ำพุแห่งปาฏิหาริย์
มา โอ้ยหัวเต่า <laughs> ไม่อยากดูเลย
เฮียพี่เห็นแล้วยังคิดดีไม่ได้เลย
<laughs> มา เหลืออยู่6 วันแล้วด้วย
ไปเลยพี่ยูกิไปเลย
เอาทีละ1หรือทีละ10ไปเลย
หนึ่งครั้งก่อนก็ได้
ถ้า1 ครั้งเดี๋ยวพี่ซื้ออันนี้มาอันเดียวก็ได้เนี่ย
หนึ่งครั้งคือแบบ test เกลือก่อนนะเออเกลือไหม
test เกลือก่อน test เกลือก่อน เอาไปแล้วนะ
จัดไปหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งก่อน โอเคเกลือ เกลือแดก จัดไป10 รอบเนี่ยเราเอาเกลือออกแล้วพี่เราเอาเกลือออกแล้ว
เอาเกลือออกไป ดาบตรงนี้จงมานะไม่เอาดาบขาวนะ ขอเถอะ
เนี่ยผมบอกแล้วเอาเกลือออกไปแล้วพี่ โอ้ดาบขาว โอ้โห
อย่าออกนะดาบขาวนะอย่า
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะพี่
พูดดาบขาว ชนอยู่อะไรอ่ะ ชนอะไรอ่ะ
ชงยุน
ชงยุนอ่ะ ออกดาบหน่อยสิออกดาบหน่อยไม่ออกตัวละครเลยนี่มันกาชาอาวุธไม่ใช่กาชาตัวละคร <laughs>
<laughs>
ทำไมไม่ทองวะ
เออทำไมไม่โทรไม่เข้าใจ ดาบขาวคูสติล
เอามาทำไมเด็กหนังสือ
อะไร หนังสือเอามาโบก พลังแห่งความเกลือ
เกลือเขาไปอีก
เศร้าอ่ะพี่ สีทอง
โอ้ไม่
ไม่สีชมพูอีกแล้วสีม่วงแก้ว อะไรเนี่ย
แฟซิฟิกโซเชียลวอร์ดดาบ
เอ้ยเหมือนเห็นพี่ได้ดาบอะไรไม่รู้ใหญ่ๆไปด้วยนะ ดาบหน้าตู้ป่ะดาบเมื่อกี้ มั้ง หนังสืออีกแล้วเหรอหนังสือดับเบิลหนังสือ
ดาบ ดาบหนักดาบหนัก เฮ้ยเอาหน่อยดิมิโยโยเอาหน่อยดิ
มาพี่ต้องไหว้มนต์ไหว้มนต์ สวดมนต์ก่อนกดรอบสุดท้ายพี่
โอ้ยฉันสวดอะไรเด้
สกาไรเดอร์ซอส
เอามาทำไมเนี่ย
เฮ้ย เลนเชอร์
ถ้าเลเชอร์ตัวนี้ขอไอ้สิไอ้ดาบนี้ไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> ให้ตาย
ไม่พี่แต่มันเป็นดาบหน้าตู้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
พี่มีแล้ว
เอ็นดาบตัวนี้พี่มีแล้วแต่พี่อยากได้ตัวนี้มากกว่า ขอสุดท้ายเถอะ
ดาบไหนพี่ดาบสีน้ำเงิน
ขอสุดท้ายเถอะนะสุดท้าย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 
สุดท้ายสีม่วงเหมือนเดิม Genshin Impact ลบทิ้งพี่ <laughs> หยอก
ได้ลบทิ้ง
โอ้ตัวละคร ฟิเชล
นาไมว่าฟิชชี่นี่ เขายิงสือ <laughs> จบแล้ว
จบแล้วพี่ยูกิเซซึนะผมเกลือ
ออกดักก้อนเบรมาทำไม
ดราก้อนเบรดแล้วดาบนี้อีกแล้วเหรอเลเลเชอร์
<laughs> โอ้เลสเชอร์
ดับเบิลดาบ
ดับเบิลดาบแล้ว
ดับเบิลดาบหนึ่งตัวละคร
มาจบแค่นี้
ไปเกลือพี่